โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ เกม Soul Land Divide Miracle Serve Global นะครับ มีภาษาไทย จะเปิดให้เราได้เล่นแล้วนะครับ ในวันที่ 28 เนาะ ก็เดี๋ยวเราฟังข่าวสารนะครับ ว่าเขาจะปล่อยให้เราตอนไหนนะ วันนี้เราจะมาไกด์นะครับ ตัวละครที่เราควรรีหาหรือว่าทำร่างเทพก่อนนะครับ ร่างเทพเนี่ยจะหาจากไหนล่ะ ก็หาจากพวกกิจกรรมหรือว่าในร้านค้านะครับ การที่เราทำกิจกรรมนะ แล้วก็มาแลกในร้านค้าตรงนี้นะครับ มันคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนะครับ เราอย่าเอาไปแลกอย่างอื่นนะ อย่างเช่นตาเช็คตรงนี้เราต้องเอามาแลกในส่วนของตาเทวดานะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไปแลกใบสุ่ม อันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันคือการที่เราเนี่ยเสียของโดยใช่เหตุนะครับ เพราะว่าตาเทวดาบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องปลดร่างเทพ1ร่างเทพ2แล้วก็ทำหลายตัวละครมากในการที่เราจะต้องไปลงกิจกรรมนะครับผม โอเคเนาะ ประมาณนั้น ในการที่เราเล่นเนี่ยเราก็จะมาตีวานครับ ตีตรงนี้นะ เราจะทำเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครเนี่ยที่แบบว่ามีงบประมาณในการเติมเนี่ยก็จะไปได้ไวนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของเหรียญเช็คเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับผมเนาะ หลักๆเลยเราก็เอาแค่ประมาณสัก100-200เหรียญเนี่ยประมาณ180เหรียญพวกเนี้ยมันก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็เล่นเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ การเล่นเนี่ยมันก็จะให้เราจัด2ทีมนะ ก็แนะนำว่าให้เราเอาตัวเนี่ยไปลิงก์เลเวลกันนะครับ มันก็จะมีให้เราลิงก์เลเวลด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เลเวลที่ลิงก์เนี่ยมันก็จะนับตัวที่เลเวลต่ำที่สุดในตัวทีมหลักเรานะครับ อย่างเช่นตัวสูงสุดผมเลเวล100แต่ตัวทีมหลัก ตัวที่แบบ ค่าเลเวลน้อยเนี่ยอยู่ที่40มันก็จะนับแค่ตัวเลเวล40เนาะ ก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยปั้นไปก่อนครับ ปั้นตัวหลักไปก่อนเลยนะครับ ตัวหนึ่งให้แบบเลเวล100ก่อน ทำร่างเทพ2ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปรีบทำนะครับ เราเน้นแบบว่าเป็นตัวตัวไปก่อนเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บ ตัวหลักๆเลยนะครับ ที่ผมแนะนำว่าให้เราทำร่างเทพก่อนเลยนะ ร่างเทพอ่ะก็ทำในส่วนของอาอินก่อนเลยก็ได้ครับ เป็นตัว support ที่ดีมากๆนะครับ เราควรที่จะทำอาอินขึ้นเลเวล100ก่อนนะครับ แล้วก็ทำร่างเทพก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะ น่าจะมีให้เรารีหาได้นะครับ ในส่วนของตู้ปกติเนาะ เพราะว่าเขาอิงตาม patch จีนนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีหอกสมุดเนี่ย เราก็สามารถทำหอกสมุดขึ้นในส่วนของร่างเทพก่อนได้นะครับ ก็จะเป็น2ตัว แล้วก็จะมีในส่วนของปักเป้านะครับ ปักเป้าอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะเป็น3นะครับผม นี่เลย ปักเป้าก็เป็นตัวหนึ่งที่เราควรทำร่างเทพก่อนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ตัวละครไหนมาก่อนเนาะ ทั้ง3ตัวเนี้ยเราควรที่จะทำก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของมู่ไปครับ มู่ไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็น ทีมที่ยืนได้นานขึ้นนะครับ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นมู่ไปนะครับทั้งทำร่างเทพก่อนนะครับ เราเนี่ยน่าจะได้มู่ไปกันทุกคนเลยแล้วเนาะเพราะว่ามู่ไปมันค่อนข้างที่จะหาง่ายนะแล้วก็น่าจะมีแพ็คเต็มเงินได้มู่ไปนะครับผมแล้วก็ทำมู่ไปเป็นอันดับที่2นะครับรองจาก3ตัวนั้นนะแล้วตัวต่อมาเนี่ยเราควรทำตัวไหนนะครับถ้าถามผมนะ ถ้าเรามีในส่วนของหลงหลงนะครับเราก็ควรที่จะทำหลงหลงร่างเทพก่อนนะครับเพราะว่าหลงหลงเป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราควรทำ หรือว่าจะเป็นไข่มุกม่วงครับผม มันก็จะหายากไปเรื่อยๆนะสำหรับตัวละครพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าแพทหลังๆแล้วเนาะไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับถ้ามีรูปให้เราดูเนี่ยแสดงว่ามีให้เราดีหาแน่นอนนะครับก็จะเป็นไข่มุกม่วงนะครับ ตัวไหนล่ะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไข่มุกม่วงเนาะ นี่ตัวนี้นะครับก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยทำก่อนนะครับเพราะว่าเซิร์ฟจีนนะปัจจุบันเขาก็มีคนใช้อยู่นะสำหรับไข่มุกม่วงเห็นปะเขาเลเวลน้อยมากเลยแต่ว่าเขาเนี่ยพลังเยอะนะครับก็จะทำตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เรียงไปเลยครับผมเป็นอาอินนะครับผมแล้วก็เป็นหอกสมุทรเป็นมู่ไปนะครับแล้วก็อาจจะทำเป็นตัว support ก่อนก็ได้นะครับหลงหลงหรือว่าไข่มุกม่วงนะครับถ้าเรามีเนาะแล้วก็อาจจะทำเป็นในส่วนของปักเป้าก็ได้นะหรือว่าใครจะทำตัวจูชิงก็ได้นะครับ แต่จูชิงก็ทำถามว่าดีไหมก็ดีนะแต่ว่า ผมว่าทำปักเป้าก่อนดีกว่านะครับ หลงหลงก็มีคนใช้เนาะในส่วนของกู่หลงนะครับหรือว่าตัวเนี้ย อันนี้เป็นโสเจ็ดนะครับแล้วก็เสียเปิงเนี่ยถามว่าถ้า เราเนี่ยทำเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้นะแต่ว่ามันต้อง ทำดาวเยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็อ้วนไฟอ่ะเราต้องทำดาวค่อนข้างที่จะเยอะสักหน่อยเผื่อว่ามันจะได้เก่งขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของมู่ไปพวกหอกสมุทรพวกเนี้ย คือมันก็เป็นตัวที่แบบ OP นะ OP เพราะว่ามันคือมันเก่งอ่ะแต่ตัวพวกนี้ผมไม่เคยใช้นะก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะแต่ว่ากู่หลงเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แบบดีมากๆนะครับ ถ้าใครจะเล่นแบบตัวแท้ง2ตัวเนี่ยก็จะใช้มู่ไปกับกู่หลงก็ได้นะครับ ผมไม่รู้นะว่าโสเจ็ดมันเก่งหรือเปล่านะมันแรงหรือเปล่าแต่ว่าเขาใช้กันนะครับเนี่ย ก็ไม่รู้นะว่าคนนี้เขาเลิกเล่นไปหรือยัง นะ ส่วนมากเขาก็จะใช้พวกหอกสมุทรนั่นแหละแต่ว่าคนนี้เขาแหวกแนวสักหน่อยนะ <laughs> เนี่ยก็แล้วแต่นะถ้ามีเงินเติมก็ทำไปเลยครับเนี่ย เป็นดาวทองเลยนะ ถ้าใครไม่มีเงินเติมก็เล่นตัวพื้นๆไปครับตาม meta เนาะก็เป็นอาอินหอกสมุทรปักเป้านะครับหลงหลงไข่มุกม่วงนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็มู่ไปจูชิงนะครับก็ประมาณนี้ก็เอามา guideline ให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่เล่นเกมนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เกมมีภาษาไทยนะครับเรื่องวงแหวนเรื่อง skill ตัวละครเนี่ยเราก็น่าจะอ่านกันได้อยู่แล้วเนาะสำหรับตัวใหม่ๆถ้าได้มาก็ลองอ่าน skill ลองเอาไปใช้งานดูนะเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมเลิกก่อนที่เกมจะปิดนะแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม มันก็เลยแบบว่าตัวใหม่ๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก หอสมุดผมก็ยังไม่เคยใช้นะเอาจริงๆนะครับผมถ้าเรามีตัวไหนที่ดาวเยอะเนี่ยเราควรที่จะเอาลงทีมไปก่อนนะในช่วงแรกเพื่อที่จะได้ดันด่านดันอะไรนะครับสำหรับตัวเทพๆเนี่ยก็ต้องรอในส่วนของตู้ raid นะครับเพื่อที่จะทำดาวให้มันแบบว่าสุดไปเลยแนะนำว่าช่วงแรกๆให้เรา เก็บใบสุ่มแล้วก็เก็บเพชรไว้เยอะนะครับเพราะว่ายิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยจากที่เราแบบว่าตามเขาไม่ทันในช่วงแรกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราดองของไว้เนี่ยแล้วเราไปสุ่มตู้ raid แบบที่มันจำเป็นจริงๆอ่ะอย่างเช่นตู้หอสมุดอย่างเงี้ยเราทำจนเป็นดาวทองเงี้ยเราก็สามารถกลับมาเล่นกิจกรรมแล้วก็สามารถสู้คนอื่นเขาได้เหมือนกันนะครับแนะนำว่าให้เราเก็บไว้เยอะๆนะสำหรับใบสุ่มแล้วก็เพชรเนี่ยเราสามารถเล่นกิจกรรมในส่วนของการที่เราเนี่ยใช้เพชรสะสมนะครับแล้วก็จะได้ของที่แบบค่อนข้างที่จะดีเลยไม่ว่าจะเป็นตาเทวดาหรือว่า ของอื่นๆนะครับยิ่งเราใช้เพชรเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะได้รับของที่ดียิ่งขึ้นนะครับในช่วงแรกนะถ้าใครจะเล่นยาวๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปรีบร้อนนะครับแต่ว่าเราต้องหาเพื่อนนะครับผมที่แบบว่าพลังใกล้เคียงกับเรานะครับจับคู่กันแล้วก็หา top เซิร์ฟเนี่ยเอาไว้แบกเรานะครับในการที่ล่าวงแหวนด้วยแล้วกันนะครับเนาะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ